สวัสดีค่ะ ดรเจี๊ยบเงียบไม่ได้ต้องบอกต่อนะคะ วันนี้เรามาเช็คอินที่โรงแรม Pullman Pattaya ค่ะ เป็นโรงแรมใหม่ที่เรายังไม่เคยเข้าพักเลยนะคะ ห้องจะแบบสวยงามโอโถงมากเลย และบรรยากาศนะคะ ห้องนี้เป็นห้องชื่ออะไรนะคะ
ห้องพรีเมียม
พรีเมียมนะคะ Ocean View ตรงนี้เราจะเริ่มจาก ตู้เสื้อผ้านะคะ จะเห็นว่ามีทั้งเป็นชุดคลุมว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาเพิ่มอีกชุดหนึ่ง เราพักสามคน มีเตารีดด้วยนะคะ นี่มีที่รีดผ้าด้วย มีตู้เซฟ แล้วก็มีรองเท้าด้วยนะคะ อ่า มีลิ้นชักเก็บของด้วยด้านล่างนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะตกแต่งเอาไว้สำหรับวางกระโปรงกระเป๋า เรามาถึงห้องนอนของเราแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับเครื่องดื่มนะคะ แต่สิ่งที่เราจะดื่มได้เนี่ยก็คือมีกระติกน้ำร้อน กระติกน้ำแข็งนะคะนี่ แล้วก็ตัวนี้ แอบอยู่ในนี้เลย ชากาแฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาดิวมากกาแฟต่างๆนะคะ จะอยู่ในนี้เลยอ่าห้องนอนนี่ ตอนนี้อาจจะเห็นแค่สองเตียงก่อน เพราะว่าน้องนินจาเขากำลังจะเสริมเตียงให้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของ มุมนี้ก่อน มุมนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ซึ่งน่ารักมากเลยมีไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะ กดเปิดนี่เปิดไฟ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น กระจกแต่งหน้า ซึ่งดรเจี๊ยบชอบมาก เป็น ทีวี แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นให้ดูเครื่องดื่มแบบ โอ้โห เห็นไหมคะ อลังการน่าทานมากเลยค่ะ เอาละค่ะ เราไปชม ด้านระเบียงกันนะคะ เนื่องจากในเมื่อเราจองซีวิวมาแล้ว เราก็ต้อง อะไรละอ่าเปิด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  อ้าวโหลมทะเลพัดมาแล้ว เห็นไหมคะ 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 นี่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 อยากจะให้คุณนัทถ่ายให้เห็นนะคะ วิวโดยรอบของพัทยาค่ะ ตรงตำแหน่งนี้จะใกล้ๆกับโรงแรมดุสิตธานีพัทยาด้วย แล้วก็จะมีหาดส่วนตัว มีห้องอาหาร มีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำนี่มีต่อเชื่อมกันเลยนะคะ จากนู่น แล้วก็ยาวโค้ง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 ไปตรงนู้นเลยนะคะ โค้งไปตรงนู้นเลย โอ้โห แล้วก็ห้องที่เราจองมานี่ก็จะเป็นห้องที่มี club lounge ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มบ่ายสองโมง เราจะไปทานที่ club lounge กันนะคะ ยังไม่พอค่ะ ที่นี่ยังมีห้องน้ำที่แปลกมากเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะ อ้าว คุณดักนำไปเลย นี่ ห้องน้ำห้องน้ำอ้าวน้องนินจาสวัสดีทักทายท่านผู้ชมหน่อยเร็วเร็วเร็ว
สวัสดีครับ
อ่านินจา สวัสดีครับเอ้ยอย่าเอาโทรศัพท์บังหน้าสิครับ อ่าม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 าห้องน้ำที่เห็นนี้นะคะ
<laughs>
ตรงที่กั้นไว้เนี่ยเขาเอาไว้กั้น เพราะว่าห้องน้ำนี่มันเปิดโล่งเลยค่ะ เห็นถึงข้างในเลยนะคะ สวยมากเลย
อ่ะปิดค่ะ
อ้าวคราวนี้ เราไปดูห้องน้ำกันข้างใน เข้าจากด้านในเลย ตรงนี้ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ นี่ห้องน้ำของเรา หืมมีของเล่นมากมายเลยเนี่ยมียาสีฟันแปรงสีฟันโหเยอะแยะเลยเนี่ยอะไรอ่ะ เปิดตรงไหน
ทิชชู่เปล่าคะ
ทิชชู่ว้ายแต่แล้ว มันเป็นของที่แบบอุปกรณ์ตัดเย็บ sewing kit นะคะ หมวกคลุมว่ายน้ำ ไม่เป็นไรทุกอย่างมันเป็น real ไงคะ เราไม่ได้ซ้อมมาอยู่ก่อน มีอ่างอาบน้ำด้วย โอ้โห สุดยอดเลยนะคะอาบน้ำเห็นไหม นี่ แล้วก็จะมองทะลุไปเพื่อความโปร่งนะคะแต่ถ้าเราถ้าเราจะอาบน้ำเราก็ปิดกระจกฝ้าเมื่อกี้นี้
Shower ซ่อนอยู่ข้างใน
แล้วก็มี shower แยกออกมาตรงนี้ ก็คือใครจะอาบอ่างก็อาบได้ ใครจะอาบ shower ก็ได้ ชักโครกก็น่าใช้มากเลยอุปกรณ์เครื่องใช้ น้ำดื่มคริสตัลนี่ดื่มได้ฟรีหมดเลยนะคะ สบู่น่ารัก สบู่น่ารักมากเลย
เห็นไหมว่าทะลุออกไปถึง ห้องนอนเลย
ถึงห้องนอนทะลุถึงทะเลเลยค่ะ อ่า นี่มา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 จบด้วยดรเจี๊ยบคนสวยนี้ เดี๋ยวเราจะไปชม club lounge กันนะคะ ตอนนี้ดรเจี๊ยบก็เข้ามาอยู่ในห้อง lounge นะคะ เป็น club lounge ซึ่งจะมีอาหารให้เลือกมากมายเลยนะคะ เมื่อกี้เราก็สั่งเครื่องดื่มไปแล้วเป็นลาเต้ร้อนสองที่แล้วก็ชาอังกฤษของน้องนินจาที่หนึ่งเห็นไหมคะ โอ้โห นี่ผักขมอบชีส เป็นแบบแซนด์วิชคานาเป้น่าทานมากเลย ตรงมุมนี้ก็จะมีแตงโมนะคะ แคนตาลูปแล้วก็ขนมไทยค่ะ ขนมไทยลูกชุบขนมชั้น แล้วก็ฝอยทองด้วยเป็นของโปรดของดรเจี๊ยบเลยนะคะอ้าวเราลองมามุมนี้นะคะ มุมนี้ก็จะเห็นเครื่องดื่ม ที่จะมีทั้งน้ำส้มนะคะ น้ำส้มตัวนี้น่าจะเป็นน้ำสับปะรดน้ำเปล่า แล้วก็เป็นเครื่องดื่มพวกกลุ่มโค้กอะค่ะ
น้ำอัดลม
เออน้ำอัดลมกระป๋องนี่ก็คือเลือกทานได้ตามความชอบใจเลยนะคะ ตอนช่วงนี้จะเป็นเขาเรียกว่า afternoon tea หลังจากนั้นตอนประมาณ ห้าโมงครึ่งนะคะ
ตอนเย็น
เขาจะเสิร์ฟแซนด์วิชคานาเป้ซึ่งจะออกแนวเป็นดินเนอร์นะคะ เป็นอาหารเย็นค่ะ เย
ทาง้โน้นก็จะเป็นที่นั่ง
มีที่นั่งหลากหลายเลยไปถ่ายน้องนินจาหน่อย
แม่นินจากำลังดื่มชา
ตอนนี้ก็ได้ตักอาหารจากที่คลับเล้ามาแล้วนะคะ อันนี้ทานฟรีหมดทุกอย่างเลย เห็นไหมดรเจี๊ยบจะชอบขนมมากเลย และไอ้เจ้าลูกชุบตัวนี้นะ มันหน้าตาเหมือนลูกหมากอะ่ะ ก็เลยชอบอะค่ะ หยิบมา แล้วก็ตัวเนี้ยมันก็จะหน้าเหมือนกับลูกลูกมะม่วงประหลาดยาวๆนะคะ และขนมชั้นนี่คือของโปรดมาก แล้วก็ขนมน้ำดอกไม้นี่คือสุดยอดนะคะ อ่าแล้วก็มีปอเปี๊ยะเนี่ยเขาจะมีตัวบ๊วยเจียสำหรับจิ้มด้วย แล้วก็เลือกเอาน้ำส้ม
อ่ะลองชิมดูค่ะลองชิมดูซิอันไหน
ค่ะเอาน้ำส้มมาแล้วก็
ปอเปี๊ยะอร่อยนะ
อืมปอเปี๊ยะอร่อยใช่ไหม
อ่าลองชิม
เดี๋ยวจะลองจิ้มดูนะคะเขาอุ่นมาร้อนๆมากเลย อันนี้เป็นลาเต้ร้อนนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าจะอร่อยไหม อืม อร่อยมากเลยค่ะ โรงแรมพูลแมนนี่นะคะ มันเป็นเครือเดียวกับ ของ อืมของ King Power ค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยในเรื่องของความทันสมัยสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศของลูกค้าโรงแรมซึ่งมาพักผ่อนที่ริมชายทะเลนะคะ เขาจะมีปาร์ตี้กันด้วยน่าจะมีกลุ่ม
เป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดบุฟเฟ่ซีฟู้ด
ของคนไทย บุฟเฟ่ซีฟู้ดแล้วก็มีกลุ่มนะคะ
ใช่
หลายคณะเลยมา
นั่งดื่มนั่ง drink กัน
มาอบรมสัมมนากัน ซึ่งรู้สึกว่าการท่องเที่ยวของไทยเราเริ่มจะคึกคักแล้วนะคะ ดรเจี๊ยบก็อยู่ในชุดแขกสีน้ำเงินนะคะ ก็ยังตรงกับคอนเซปต์อ่าที่จะเป็นสีฟ้าอยู่ มาเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นริมทะเลกันนะคะ นี่เราก็อยู่ที่ชายหาดโรงแรม Pullman Pattaya นะคะ ตอนนี้เราก็มาทานที่คลับเลาส์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเวลาห้าโมงเย็นครึ่งค่ะ นี่เป็นมุมของหวานที่บอกว่า โอ้โห เป็นของหวานที่น่าทานมากนะคะ ซึ่งเชฟของโรงแรม Pullman เนี่ยจะมีชื่อเสียงในการทำเบเกอรี่นะคะ แล้วก็ขนมเค้ก พวกกลุ่มขนมพวกฝรั่งเศสทั้งหลายเนี่ยจะอร่อยมากเลยนะคะ โรงแรม Pullman เนี่ยก็จะเป็น สถานที่เดียวกับ King Power Duty Free นะคะ เพราะฉะนั้นก็
เจ้าของ
เจ้าของเดียวกันค่ะ ก็รับประกันได้ถึงความอร่อยอ่ะมานั่งตรงนี้นะคะ อันนี้ขอกระซิบว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะ
นี่เป็นซูชิ
นี่มีซูชิ
มันเป็นสเต๊ะ
มีโชยุวาซาบิ มีน้ำพริกเผาของญี่ปุ่นด้วย มีสเต็กค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ตอนนี้สั่งมิลเชคช็อกโกแลต เดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ
ขณะนี้น้องนิจาก็มาตัก เครื่องดื่มนะครับ ในเล้ามื้อเย็น
ตอนนี้ดรเจี๊ยบก็ตักอาหารมาแล้วนะคะ เป็นช่วงดินเนอร์มื้อเย็น ซึ่งก็ฟรีทุกอย่างในคลับเล้านี่นะคะ คุณนัทก็แอบสั่งไวน์แดงมาด้วย แล้วตัวนี้น่าจะเป็นพันช์ ส่วนดรเจี๊ยบก็จะเป็น
ไม่ใช่ป่ะ ค็อกเทล
ฮะ อันนี้ค็อกเทลเหรอ
ใช่ครับ
ช็อกโกแลตมิลเชคค่ะ แล้ววันนี้ก็มีสเต๊ะนะคะ มีเต้าหู้ปลา แล้วก็มีซูชิด้วย นี่ อันนี้ก็คือตักมา หลายๆอย่างนะคะ มีไข่หวาน มีปูอัด เดี๋ยวของดรเจี๊ยบก็จะได้กุ้งอ่ะมีมุมนี้ มันก็จะมีพวกกลุ่มพวกไส้กรอกคานาเป้อะไรพวกเนี้ย ข้าวเกรียบนะคะ แล้วก็ยำอะโวคาโด กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่ม ซูชิเลยนะคะ อันนี้ซูชิ อันนี้มีซูชิกุ้งด้วย เราก็จะเอาพวกวาซาบิกับโชยุมาด้วย ตัวนี้นี่ทานคู่กับ เนื้อสเต๊ะนะคะ เนื้อสเต๊ะซึ่งคุณนัทเอาอาจารย์มาไว้ตรงนี้อาจจะอยู่ห่างกันนิดหน่อย อันนี้เราเอามาอยู่ใกล้กันเลยนะคะ แล้วก็สำหรับเป็นน้ำส้มสด มื้อเย็นเราก็จะไปทานกาแฟจะได้หลับสบาย รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะที่มาที่นี่ สังเกตว่าสีปลอยผมจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะคะ นานๆทีค่ะ เพื่อความสุขสดชื่นของชีวิตนะคะ แล้วก็นี่น้องนินจา อ่าเดี๋ยวถ่ายน้องนินจากลับไปทางด้านนู้นก็จะเห็นคุณลูกค้าก็กำลังจะตักส่วนของโรงแรมไอ้ส่วนอาหารของโรงแรมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลายอาหารทะเลนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์มีให้เลือก ที่จะคีบแล้วก็เอาไปให้เขาเผาได้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแสนอร่อยด้วย ตรงนี้เลยนะคะ มาเป็นลำเลยเห็นไหมคะ มีทั้งหอยมีทั้งกั้งมีทั้งปูนะคะ แล้วนี่เขาแช่น้ำแข็งไว้ นะรับประกันถึงความสดเลยนะคะ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นที่ทำไว้แล้วนะคะ มีทั้งไส้กรอกชนิดต่างๆด้วย นี่ classic pork sausage แล้วก็ grilled marinate chicken Thai style ก็คือเป็นไก่ย่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปลากระพง อืม อันนี้จะเป็นเนื้อนะคะ นี่มุมนี้จะสว่างไสวมาก หอยนางรม โอ้โห น่าทานมากเลย ดูสิกุ้งสดมาก
ตัวอวบๆเลย
ค่ะ สวยมากสวยมากเลย อ่า ตัวนี้ก็จะให้เลือกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักชนิดต่างๆ
เป็นสลัดผัก
แล้วก็มีเป็นเห็ดหอมด้วย อ่า ตัวนี้จะเป็นซูชิซาซิมิ เห็นความสดของกุ้งนะคะ แล้วก็ปลาไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนปลาทูน่า แล้วก็หนวดปลาหมึกด้วยสดมากเลยค่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้สามารถจะคีบตักได้นะคะ มียำสาหร่ายด้วยมีขิงดอง ซูชินี่ก็เป็นคำๆเลย แล้วก็สดใหม่ อ่าเชิญเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นของหวานนะคะ ของหวานจะเป็นถั่วแดงลูกชิด ซาริมนะเป็นฟักทองเชื่อม ขนุน เฉาก๊วย มันเชื่อม โอ๊ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นผลไม้นะคะ เขาจะมาแบบรถเข็นนี่ รถเข็นแบบตู้ นี่ถ้าดรเจี๊ยบยืนอย่างนี้ก็จะ ออกมาเป็นแนวเป็นแม่ค้ารถเข็นนะคะ เอาละค่ะเราก็พาชม เดี๋ยวก็ชมบริเวณที่มีคุณลูกค้ามานั่งอยู่โดยรอบนะคะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราจะกลับห้องพักกันแล้วนะคะ ตามดรเจี๊ยบมาเลยค่ะ ถ่ายด้านหลังนะคะ
ด้านนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดเผา
ด้านนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดแต่เป็นซีฟู้ดที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาอบอ่ะเนี่ยใช่ไหมปูนึ่งอ่ะเออปูนึ่งปลาหมึกนึ่ง
อันนี้สุก ใช่ อันโน้นก็มีกุ้งเผา
ใช่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นหอยแมลงภู่ค่ะแมลงภู่เผา ว้าว ตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะกุ้ง อุ้ยตัวใหญ่กั้งมีทั้งกุ้งแล้วก็ทั้งกั้งเลย หมูน่าทานมากเลยอ่ะ แต่ว่า อิ่มแล้วทำไงดีล่ะคะ กลับห้องไปนอนพักดีกว่านะคะ Pullman Pattaya ยามเช้านะคะที่โรงแรม Pullman Pattaya ก็มาทานอาหารเช้าโอ้โหซึ่งเขาจะมี หลายอย่างให้เลือกสรรนะคะมีมีครัวซองของโปรดดรเจี๊ยบเลยแล้วก็มีมัฟฟินด้วยอันนี้เราเอาแยมมามีแยมสับปะรดแยมส้มแยมสตรอเบอรี่มีขนม หลากหลายเลยค่ะแล้วก็ไข่นี่เลือกได้เลยนะคะว่าจะเอาไข่ดาวโอเมเล็ตไข่ต้มไข่ลวกมีให้เลือกไส้กรอกนะคะมีทั้งเป็นไส้กรอกเปปเปอโรนี่ก็มีด้วยนะคะแล้วก็ นี่ เป็นลาเต้ร้อนกดเครื่องค่ะกดมาจากเครื่องนะคะแล้วก็เครื่องดื่มพวกน้ำนี่ก็มีเยอะเนี่ยมีตั้งแต่ น้ำแอปเปิ้ล แล้วก็นมสดนะน้ำส้มน้ำเปล่า
น้ำฝรั่ง
น้ำฝรั่งด้วยใช่ไหมโอ้ยเดี๋ยวต้องเอาน้ำฝรั่งมาให้อ่ะลูกชายมาแล้วมาหันไปถ่ายลูกชายหน่อยนะคะ ลูกชายนี่ก็จะมาแบบประเภทนี่มาแบบเต็มมามาจัดเต็มค่ะ ถ่ายอาหารของลูกชายหน่อยนะคะมาจัดเต็ม ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายลายอาหารกันนะคะตอนนี้เรามาทานกันก่อนดีกว่าค่ะกำลังหิวแล้วอ๋อลืมบอกไปว่าอยู่ ทานอยู่ติดริมชายหาดทะเลเลยนะคะหาดส่วนตัวของเราเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยทานไปแล้วก็ฟังเสียงคลื่นไปด้วยแล้วก็มีลมทะเลพัดมาค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์เช้านะครับ เป็นอาหารเช้ามุมนี้ก็จะเป็นพวกไข่ดาว ไส้กรอกเบคอน ออมเล็ต ไข่ต้มไข่ลวก อันนี้อยากได้ออมเล็ตก็มาสั่งเชฟได้เลยครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น noodle ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้ม ข้าวต้มหมู นี่น้ำเต้าหู้ครับสำหรับใครชอบ ปลาท่องโก น้ำเต้าหู้ แล้วก็มุมผลไม้ครับ นี่เป็นอาหาร นี่ ขนมปัง นี่มุมสลัดครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารพวกขนมจีบซาลาเปา อาหารไทย ต่างๆ นี่ซาลาเปาครับอันนี้ มีครับ เป็นอาหาร ผักรวมมิตรผักนะเปรี้ยวหวาน ข้าวผัด ข้าวสวย อันนี้ก็จะเป็น พวก อาหารเมนู พิซซ่า โรตี อันนี้ก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆครับ น้ำเปล่าน้ำส้มแอปเปิ้ล ฝรั่งแล้วก็ นมสดเบเกอรี่ มีให้เลือกหลากหลายมาก อ่า และด้านนอกก็จะเป็น พวกชากาแฟ มีเครื่องให้กดครับ ให้เลือกได้ตาม ชอบใจ ชากาแฟ โกโก้ช็อกโกแลต ร้อน